หืม มีเขื่อนอยู่ด้านบน ในตอนที่พื้นดินถูกทำลาย ทะเลสาบจะล้นและไหลเทลงมาท่วม แต่ยังปลอดภัยหายห่วง เหมือนมีพลังอันยิ่งใหญ่ในปราการแห่งนี้
หืม
เขาคือคนที่มีพลังอันยิ่งใหญ่ เขาเป็นคนวางเขตแดนนี่งั้นหรอ
ฟาน การประลองยุทธใกล้จะเริ่มแล้ว ด้วยพลังของเรา เราจะเอาชนะพวกนั้นให้หมดทุกคน
พี่ชาย เหมือนหลี่เสี่ยวฟานคนนั้นก็เข้าร่วมการประลองยุทธในวันนี้ด้วยเช่นกัน ดี ก่อนหน้านี้ อยู่เหมือนกับป้าหลี่ขวางเราไว้ ในตอนที่เราอยู่บนสังเวียน ฉันจะดูว่าเขาจะซ่อนยังไง แต่พี่ชาย ไอ้หนูนั่นเหมือนมีลูกไม้ซ่อนไว้นะ นายก็แค่ประมาทแล้วถูกเขาต่อยทีเผลอ ถ้าฉันสู้กับเขาซึ่งซึ่งหน้า เขาก็ไม่ใช่คู่ปรับของฉัน ยกแรกของการประลองยุทธวันนี้ จะเป็นการต่อสู้ระยะประชิด ถ้าไอ้หนูนั่นเข้ารอบที่สองได้ ฉันจะสอนบทเรียนให้มันเอง ฉันจะแสดงให้มันเห็นถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อมารังแกน้องชายของฉัน พี่ชาย ตอนนั้นก็ขึ้นอยู่กับพี่แล้ว คนนี้ดูใช้ได้ น่าจะแกร่งเอาเรื่อง ฉันอยากได้ไอ้คนผิวขาว
เงียบหน่อยทุกคน วันนี้เป็นวันที่เราจะแบ่งธาตุให้ คนที่ชนะจะได้เลือกธาตุก่อน ฉันเชื่อว่าคนที่แกร่งที่สุดก็คือคนที่แกร่งที่สุด ต่อหน้าจักรพรรดิสีชาติผู้ยิ่งใหญ่ จะไม่มีการลอบโจมตีหรือการโกงทั้งนั้น มาเริ่มการประลองยุทธกันเถอะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ